เรียนอาจารย์ที่เคารพ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรอฮานี หมาดหวัง รหัสนักศึกษา ศูนย์สี่สอง วันนี้ดิฉันจะออกมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะหรรษาค่ะ โลกของเราก็จะอยู่ในระบบสุริยะนะคะ ระบบสุริยะเนี่ยจะประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดวงอาทิตย์นะคะก็จะเป็นดาวดวงแรกที่ให้แสงสว่างกับโลกมนุษย์และดาวเคราะห์อื่นๆอีกมากมายค่ะ ดวงอาทิตย์จะเป็นดวงดาวที่ให้แสงสว่างในตนเอง ดาวเคราะห์นะคะก็จะแบ่งออกเป็น แปด ดวงด้วยกันค่ะ แปด ดวงนะที่นี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ดาวพุธนั่นเองค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะเป็นดาวที่มีฉายาหลักๆนะคะ ก็จะมีฉายาว่าเตาไฟแช่แข็งค่ะ เตาไฟแช่แข็งนะคะ ได้มาได้อย่างไรนะคะ เตาไฟแช่แข็งนะคะ ดาวพุธนะคะก็จะเป็นประกอบเป็นวงกลมค่ะ ซึ่งวงกลมอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีความร้อนมากๆ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีความหนาวมากๆค่ะ นั่นก็คือฉายาของดาวพุธนะคะ ต่อไปดาวที่สองค่ะ ก็คือดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวศุกร์นะคะ ก็จะเป็นดาวดวงนอกค่ะ คือติดกับดาวพุธเลยค่ะ และจะติดอีกดาวนึงก็คือดาวโลกของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะที่สามนะคะ ดาวโลกค่ะ ดาวโลกของเรานะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าดาวโลกเนี่ยก็คือเป็นดวงดาวที่มนุษย์ของเราอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งมนุษย์ของเรานะคะก็จะอยู่ในดาวโลก เพราะว่าดาวโลกเนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยน้ำ ประกอบไปด้วยอาหาร ประกอบไปด้วยอากาศและดินค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นมีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวโลก ต่อไปดาวที่สี่คือดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารนะคะ ก็จะทุกคนก็มีความเชื่อว่าดาวอังคารเนี่ยจะมีเอเลี่ยนอยู่ ซึ่งงานวิจัยก็จะบอกอีกนะคะว่าเอเลี่ยนเนี่ยยังไม่มี งานวิจัยแน่ชัดว่าเอเลี่ยนมีจริงหรือเปล่านะคะ ดาวอังคารก็จะติดกับดาวโลกเลยนะคะ ก็จะเป็นดาวเล็กๆติดกับดาวโลกนั่นเองค่ะ ต่อไปดาวอังคารแล้วนะคะ เป็นดาวที่สี่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวโลก ดาวอังคาร ต่อไปดาวที่ห้าคือดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นดวงดาวที่ใหญ่มากๆค่ะ และมีสีส้ม ซึ่งดาวนี้นะคะ ก็จะเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะเลยค่ะ และเป็นดวงดาวที่ไม่มีใครอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไป ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวโลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ต่อไปดาวที่หกก็คือดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์นะคะเป็นดาวที่สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวสีม่วง ซึ่งทุกคนก็จะรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยก็คือจะเอามาทำเป็นโปสเตอร์ต่างๆ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมีวงแหวนเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งวงแหวนของดาวเสาร์นะคะ ก็จะ เป็นดาวที่มีวงแหวนตัวเองและเป็นวงแหวนที่สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวโลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวที่เจ็ดคือดาวยูเรนัสนั่นเองค่ะ ดาวยูเรนัสนะคะ เป็นดวงดาวที่ มี มีวงแหวนเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากับดาวเสาร์นะคะ ต่อไปดาวสุดท้ายเป็นดาวเนปจูนค่ะ ดาวเนปจูนเป็นดาวสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ที่อยู่ในระบบสุริยะ แล้วก็เป็นดาวที่ติดกับดาวยูเรนัสนั่นเองค่ะ ต่อไปนะดาวพลูโตนะคะ ก็จะตัดออกจากระบบสุริยะเลยนะคะ เพราะว่าดาวพลูโตเนี่ยไม่โคจรอยู่ในระบบสุริยะ คือดาวพลูโตจะโคจรไปอยู่ด้านบนบ้าง ด้านล่างบ้างนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยตัดออกจากระบบสุริยะนั่นเองค่ะ ดาวทุกดวงต่างมีลักษณะจำเพาะเป็นของตัวเอง บางดาวก็จะมีความร้อน บางดาวก็จะมีความหนาว และบางดาวก็จะมี วงแหวนเป็นของตัวเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ จักรวาลของเราน่าค้นหาขนาดไหนคะ ขอบคุณค่ะ